อ่าสวัสดีครับพี่น้อง ชาว MMS นะครับว่าที่เศรษฐีทั้งหลายนะครับ เอ่อวันนี้นะครับผมจะมาบอกสาเหตุหลักๆที่เราสมัคร ทำ เค วาย ซี ไม่ผ่าน มันเกิดจากจุดไหนนะครับ ว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ผ่านบางคนเนี่ย สมัครแล้วสมัครเล่านะครับถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปเล่าแต่ว่ามัน เป็นเพราะเหตุใดมันมันถึงไม่ผ่าน ก็ไม่รู้ว่าจะแก้จุดไหนนะครับบางครั้งโดยเฉพาะ คนที่ได้รหัส ไปใหม่ๆนะครับแล้วก็จะสมัครให้คนในครอบครัว จะสมัครให้พี่น้องนะครับบางทีก็ ยังไม่เข้าใจในการถ่ายรูปนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีอีกครั้งนะครับที่ผอ.ขี้สงสารใจดี ให้โอกาส อีกครั้งเพราะฉะนั้น ครั้งนี้นะครับ อาจจะเป็นครั้งสุดท้าย เขาว่าอย่างนั้นนะครับว่าเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าเป็นบทเพลง ก็ถึงท่อนสุดท้ายนะครับ ถ้าเป็นนิยายก็เป็นตอนอวสานนะครับ เพราะฉะนั้น ใครมีคนในครอบครัวมีพี่มีน้องนะครับ ใช้วิธีไหนก็ได้ให้เอาตัวเข้ามาอยู่ในระบบก่อน นะครับเผื่อว่าเอามาหมดเลยครับเผื่อว่าไอ้คนนู้นตกยังเหลือคนนี้อย่างน้อยก็ยังมีคนใดคนหนึ่งเข้าสู่ระบบได้ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียดายนะครับเพื่อเห็นเขาได้แล้ว เราไม่ได้กับเขาเนี่ยแต่ยังมีคนในครอบครัวได้ก็ยังยังดีอยู่นะครับ แต่ว่าลึกๆจริงๆของผมเนี่ยครับผมหวังผมคิดว่า ต้องมีเฟสสองอยู่แล้วนะครับผมนี่นี่นี่เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับเพราะว่า เออผมว่าผอ.เป็นคน ใจดีนะครับคงทนทนไม่ได้จากเสียงเรียกร้องแต่ว่าสมมุติว่าสมมุติว่ามีจริงๆนะครับ การเข้ามา สู่ระบบคงจะเป็นผังใหม่แต่ว่า จะต้องใช้เงินบาทนะครับซื้อเหรียญ MMS เพื่อมาทำธุรกรรมการสมัครหรือการ top up ขึ้นผังหรือ เอามาใช้ในระบบต่างๆเนี่ยต้องเป็นการใช้เงินบาทไปซื้อเหรียญ MMS มานะครับ และคงไม่มีแต้มฟรีแจกเหมือนอย่างนี้นะครับแต่ว่ามันก็คุ้มนะครับเพราะเขาเห็นโมเดลแรก ทุกคนสำเร็จแล้วเนี่ยผมว่าเอามือผลักหัวไว้ก็ไม่อยู่ถึงเวลานั้นนะครับ คนทั้งประเทศอยากสมัคร อาจจะทนความเรียกร้องไม่ไหวนะครับ แต่นั่นเป็นเรื่องของวันข้างหน้านะครับเราไม่รู้นะเอาวันนี้ให้ผ่านกันก่อนนะครับ หลักๆสาเหตุหลักๆที่ เค วาย ซี มาผ่านไม่ผ่านนะครับเรามาดูนะครับ ผมใช้ดูเอ่อ รูป ในแกลเลอรี่ก่อนนะครับว่าที่เรา ไม่ไม่ผ่าน ถ่ายรูปแบบไหนมันถึงไม่ผ่านนะครับ เอาดูครับ อันนะครับ วิธีนี้นะครับ วิธีใช้โปรแกรมพิมพ์นะครับ ที่ผ่านมาเราใช้โปรแกรมพิมพ์กระดาษ หรือบางทีใช้แอป แอปไลน์นะครับ ที่แอปไลน์มันก็สามารถพิมพ์พิมพ์ตัวเลขได้อย่างนี้นะครับ ใครคือผมพิมพ์ตลอดนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยแต่ ช่วงก่อนนี้เขาไม่ไม่ไม่ได้ห้ามนะครับ แต่ต่อไปนี้นะครับ เขาห้ามนะครับ กระดาษสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ ต้องเขียนด้วยมือเท่านั้นนะครับ นี่เป็น วิธีการที่ ผิดนะครับ ห้าม พิมพ์ในกระดาษอย่างนี้นะครับ ต้องเขียนด้วยมือ จำไว้นะครับ เออแล้วมาดูนะครับ มาดูอีกภาพที่ถูกต้องนี่ครับ เป็นภาพที่ถูกต้อง ต้องขอโทษเจ้าของภาพเลยนะครับ ที่เอามาลงใน เอ่อวิดีโอนะครับ นี่เป็นภาพที่ถูกต้องนะครับ ถูกต้องแต่ว่าก็มีแต่นะครับ ตรงนี้ ผมขอตินะครับ ว่ามันไม่ผ่านตรงไหนเอามาดูครับ คือคือการถ่ายรูปดีหมดนะครับ เพราะถ้าเป็นกล้องที่มีความละเอียดสูงเนี่ยดีหมดครับ แต่ว่าถ้ากล้องที่มีความละเอียดต่ำเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผ่านแน่นอนครับ ไม่ผ่านยังไงครับ พี่น้องลองซูมดูนะครับ มันเบลอนะครับ เห็นไหมครับ สาเหตุที่มันเบลอเพราะอะไรครับ เพราะเราถ่ายไกลครับพี่น้อง เห็นไหมครับ ตัวเลขเบลอหมดเลยครับ เพราะเราถ่ายไกลนะครับ เรารู้ได้ไงว่าถ่ายไกลครับอ้าว ถ้าเราถ่ายไกลนะครับ เห็นไหม มันจะมีช่องว่าง เห็นไหมครับ มันจะมีช่องว่าง เยอะเลยครับ ถ้าเราถ่ายไกลแบบนี้ เวลาเราทำ เค วาย ซี นะครับ เจ้าหน้าที่ เค วาย ซี เขาก็จะซูมเข้าไป เพื่อดูดูหมายเลขบัตรใกล้ๆครับ เบลอเลยครับ ทั้งชื่อทั้งหมายเลขบัตรเบลอหมดครับ อย่างอื่นหน้าตาเราเห็นชัดหมด เพราะมันใหญ่ใช่ไหมครับ แต่บัตรประชาชนมันเล็ก เมื่อถ่ายไกลอ่ะมันถึงเบลอครับ เพราะฉะนั้นวิธีการถ่ายนะครับ ให้เราขยับ กล้องเข้าไปใกล้ๆครับ ไม่ต้องให้มีที่ว่างระหว่างตรงนี้ครับ เอาเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ สมมุติว่าผมถ่ายให้ คนนี้นะครับ แอดมินคนนี้ ผมก็จะขยับกล้องเข้าไปใกล้ๆนะครับ และเบอร์โทรนะครับ เราไม่ต้องเขียนคำว่าเบอร์โทรก็ได้ครับ เอาเบอร์โทรเนี่ยขยับมาไว้ตรงนี้ครับ แล้วตัดกระดาษให้เหลือสักแค่นี้พอครับ ขยับให้มันเล็กๆพอ แล้วก็ขยับไปใกล้ๆได้เลยครับ และก็นะครับ ยกป้ายเนี่ยครับให้ถึงคางครับ ติดคางเลยครับ เพราะเราจะได้ขยับไปได้ใกล้ๆอีกครับ ถ้าติดคางนะครับ อย่างนี้ก็ได้เลยครับ เห็นไหมครับ รับรองผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับ ผมสมัครร้อยกว่าคนเนี่ยไม่มีตกเลยเรื่องถ่ายรูปนะครับ ไปตกตรงที่กรอกรายละเอียดผิดนะครับ เบอร์โทรตกหล่นตรงนั้นนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ไม่ยากเลยครับ ทีนี้บางคนคนใหม่เนี่ยเขาบางคนหลายรอบแล้ว แต่เขาไม่รู้เขาจับจุดไม่ได้ว่าเขาพลาดตรงไหนยังไง ตรงนี้แหละครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันเบลอนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาถ่ายอย่าให้มีช่องว่างอย่างผมบอกครับ ขยับไปใกล้ๆ เอาฟังสโลแกนนี้ก็ได้ครับ ขยับกล้องเข้าไปใกล้ๆนะครับ ยกป้ายให้ถึงคาง เน้นหมายเลขบัตร เดี๋ยวหน้ามันชัดเองครับ ทุกอย่างมันจะชัดเองนะครับ ขนาดบัตรประชาชนยังชัดแล้วเล็กๆแล้ว แล้วอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงครับ ไม่ต้องมาถ่ายเต็มตัวครับ เพราะถ้าถ่ายเต็มตัวเรามีโอกาสเสี่ยงที่จะ ไม่ผ่าน เพราะฉะนั้น นี่ครับ มือไม่ต้องเห็นก็ได้ครับ สมมุติว่าเบอร์โทรก็อยู่ในกรอบนี้นะครับ บัตรก็อยู่ในกรอบนี้เห็นไหมครับ มันจะชัดแจ๋วเลยนะครับ ถ้าเรายกป้ายถึงคางอย่างผมบอกหัวก็เห็นหมดครับ เห็นไหมครับ เรายกป้ายขึ้นไปถึงคางตรงนี้ครับ ผมถ่ายอย่างนี้ทั้งนั้นเลยครับ ผ่านทุกรายครับ ถ่ายแบบนี้ก็ดูดีดูสวยดีนะครับ แต่ว่า มันเบลอชัวร์ครับพี่น้องอย่างนี้ ตรงนี้แหละครับที่ฝากไว้ให้พี่น้องได้ พินิจพิจารณากันนะครับ ส่งต่อกันไปครับ ให้ถ่ายให้ถูกเอ่อเพื่อไม่ให้เบลอนะครับ โดยเฉพาะคนลากหญ้าบางที กล้องโทรศัพท์มือถือเนี่ยครับ ก็ความละเอียดต่ำ ถ่ายยังไงยังเบลอนะครับ ถ่ายใกล้ยังเบลอเลยบางทีนะครับ เพราะฉะนั้น ให้เน้นนะครับ มันสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับ เอาอีกอันนึงนะครับที่ผม เอ่อ ที่ผมอยากทำให้ดูนะครับ ก็คือการกรอกรายละเอียดนะครับ การกรอกข้อมูลส่วนตัวเรานะครับ อย่างชื่อ username เนี่ยครับ อย่างชื่อเราเนี่ยครับ สมมุตินี่ผม กรอกไว้ครับ สมพรชอบดีนะครับ อันนี้ก็เป็น สมมุติว่าเป็นหมายเลขบัตรนะครับ สิบสาม หลักนะครับ จริงๆหมายเลขบัตรมัน สิบสาม หลัก เราก็ พิมพ์ลงไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเบอร์โทรพิมพ์ลงไปนะครับ username ครับ พิมพ์ไว้เลยครับ แต่ username นี้ ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมไม่ต้องพิมพ์นะครับ คือชื่อบางทีนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษที่เราต้องพิมพ์ลงไปเนี่ย อย่างนี้ครับคำว่าชื่อสมพรเนี่ยมันเป็นชื่อตลาดนะครับ เป็นเป็นชื่อ ชื่อโหลไม่ได้ไม่ได้ว่านะครับ มันเป็นชื่อคนที่มีชื่ออย่างนี้เยอะ เพราะเป็นคนเกิดวันจันทร์มันหาชื่อตั้งยากมันมันมันต้องไม่เอาสระนะครับเขาก็ชื่อสมพรกันเยอะ เพราะฉะนั้นเวลา เราเขียนชื่อสมพรเนี่ยครับ เอ่อ มันก็จะไปซ้ำกันนะครับ คนที่เขาชื่อสมพรสมัครก่อน เขาก็ได้ไปนะครับ แต่เรา เค วาย ซี ไม่ผ่านมันจะเสียโอกาส เพราะฉะนั้นพอใส่คำว่าสมพรแล้วนะครับ ให้ใส่ สี่ตัว หมายเลขบัตรหรือจะเลขอะไรก็ได้ที่ เราคิดว่าเราจำแม่นนะครับ ผมกลัวลืมถ้ากลัวลืมก็เอาหมายเลขบัตรสี่ตัวหลังนั่นแหละครับมาเติมอย่างผมสมัครให้ ทุกคนผมก็ทำแบบนี้ทุกคนนะครับเพราะว่า เราดูแลคนเยอะๆเนี่ยมัน มันจำไม่ได้นะครับหรือ เขียนชื่อภาษาอังกฤษตามบัตรประชาชนเลยก็ได้นะครับแล้วก็ตามด้วยสี่ตัวหลังหมายเลขบัตรนะครับ และ ห้ามก๊อปไปวางนะครับสมมุติว่าเราเขียนอย่างนี้แล้วเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราก๊อปไปวางนะครับ มือเราไปโดนจุดสมมุติเราเออ อย่างนี้ครับ สมมุติว่าตอนผมเขียนนะครับ สมมุติว่าผมเขียนสมพรเสร็จสมมุติว่าผมเขียนสมพรเสร็จบังเอิญนิ้วก้อยผมไปโดนเป็นจุดอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ โดนเป็นจุด โดยที่เราไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยจุดไปนิดนึงหรือไปจุดอยู่ตามเนี่ย แล้วเราก็ พิมพ์ไว้แล้วเพื่อจะก๊อปอย่างนี้ครับ พอเราพิมพ์ไปวางปุ๊บเนี่ยเราไม่รู้ว่าเรามีจุด อย่างนี้เล็กๆอย่างนี้นะครับ เวลาเราจะเข้าสู่ระบบเราเข้าไม่ได้ครับเพราะว่าเรา เราไม่ได้ใส่จุดอย่างนี้ที่เราไปโดนมัน ใช่ไหมครับมันก็จะเข้าสู่ระบบไม่ได้เพราะฉะนั้น username ห้ามก๊อปไปวางนะครับ ให้ให้พิมพ์เอานะครับ เพียงแต่ผม พิมพ์ ไว้แล้วก็เอามา ตรวจรายละเอียดนะครับเพื่อไม่ให้ตกหล่น หลังจาก นั้นชื่อพวกนี้ครับเราก็ไปวางได้เลยครับชื่อ เอ่อหมายเลขบัตรนะครับ เราพิมพ์ว่าพิมพ์ดูพิมพ์ดูแล้วพิมพ์แล้วก็มา มาตรวจมาเช็คว่าถูกต้อง แน่นอน ไม่มีผิดพลาดเราก็ไปวางไปวางยกเว้น username ที่เราต้อง เอ่อใช้เข้าสู่ระบบนะครับห้ามก็ไปวางเด็ดขาดนะครับ พวกนี้ตรวจดูว่าถูกต้องแล้วก็ไปวางได้เลยนะครับรวมทั้งเบอร์โทรด้วยนะครับ แล้วก็ชื่อนะครับให้มีตัวเลขไม่งั้นมันจะไปซ้ำกันนะครับคนทั้งประเทศมันซ้ำกันอยู่แล้วนะครับ นี่แหละครับคือสาเหตุหลักๆที่เราสมัครไม่ผ่านนะครับ แล้วเบอร์โทรก็ตรวจดูดีๆครับอย่าให้ตกหล่นรับรองครับรอบนี้ผ่านชัวร์แน่นอนนะครับ เออ หลังจากนั้นก็ ไม่มีอะไรแล้วครับ อันนี้คือผิดวิธีนะครับ อย่างผมบอกอย่างผมบอกในคลิปนี่แหละให้ทำตามครับ รับประกันผ่านแน่นอนครับ อย่าให้มีช่องว่างขยับเข้าไปใกล้ๆทวนสโลแกนใหม่ก็ได้นะครับ ขยับกล้องเข้าไปใกล้ๆยกป้ายให้ถึงคาง เน้นหมายเลขบัตร แล้วทุกอย่างมันชัดเองครับ ครับก็ขอให้พี่น้อง โชคดีนะครับทุกคนนะครับให้ผ่านทุกๆคนนะครับ เอ่อ เดี๋ยวครับเดี๋ยวมีอะไรอีกเดี๋ยว วิดีโอนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคน สมหวังนะครับ เรามาอยู่ใน MMS ก็เหมือนคนในครอบครัวเดียวกันนะครับ รักกันไว้ช่วยกันปกป้องบริษัทนะครับเพราะว่า เอ่อ เมื่อ บริษัทดังนะครับก็มีคนอิจฉามันมีอยู่แล้วนะครับ จ้องจะ เตะตัดขาก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเรารวมกันไว้เป็นมหาชนกลุ่มใหญ่ คง ไม่มีใครมาแตะต้องนะครับขอให้รักกันไว้ มีอะไรก็ อาศัยกันนะครับ วิดีโอนี้ ก็คงจะแค่นี้นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับย้ำพี่น้องว่าสุดท้ายแล้วนะครับถ้าเป็นบทเพลง ก็ถึงท่อนสุดท้าย ถ้าเป็นนิยาย ก็เป็นตอนอวสานนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับคลิปนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ